กลับมานิวอรุณสวัสดิ์ในช่วงวันจันทร์แรกของสัปดาห์กันนะครับ
ค่ะ
นี่ เรื่องหนึ่งที่เราจะต้องยอมรับนะครับหลังจากที่รัฐบาลคสช.มาก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาการประมง
ค่ะ
รวมไปถึงเรื่องของการใช้อุปกรณ์เครื่องมือประมงที่ไม่เหมาะสมแรกๆชาวประมงก็รู้สึกโอ๊ยจะต้องเปลี่ยนอวนเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ตาห้ามทีแต่มันส่งผลจริงๆครับเราจะได้เห็นข่าวพวกปลาหายากโผล่ขึ้นมาทักทายนักท่องเที่ยวบ่อยๆครั้งนี้ไปที่ประจวบคีรีขันธ์ครับเกาะทะลุแค่นี้เองใกล้ๆเลยนะครับเกาะทะลุเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เขานิยมไปดำน้ำกันบนเกาะทะลุเป็นรีสอร์ทส่วนตัวซึ่งทำสัญญาเช่าเกาะกับทางการนะฮะ
ค่ะ ไปมาแล้วสิ
ไปดูมาแล้วแต่ยังไม่เคยขึ้นไปนอน
ค่ะ
ครั้งนี้เห็นปลาฉลามวาฬขนาดความยาว4 เมตรขึ้นมาหยอกล้อเล่นน้ำใกล้ๆกับนักท่องเที่ยวอย่างใกล้ชิดอีกครั้งเมื่อวันที่1 พฤษภาคมครับ
มันใช่ตัวเดิมที่เราดูวันนั้นไหม
โอ้ยวันนั้นมันอยู่สุราษฎร์
เอาเหรอ
มันว่ายมายากมากนะคุณแต่มีหลายตัวมีหลายตัว
มันมีใคร มันมีใครที่เป็นเจ้าของปลานี่ไหมแล้วเอาไปปล่อยตรงนู้นทีตรงนี้ที
ไม่ ปลาฉลามวาฬไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้นะ
ฉลามวาฬชื่อมันน่ากลัวจริงนะครับแต่มันคือปลากินพืชกินแพลงก์ตอนเป็นอาหารแล้วก็เล่นกับนักท่องเที่ยวอย่างนี้ครับ
อุ๊ยตายละ
ซึ่งถือว่าคุณจะเป็นคนที่โชคดีมากๆนะแต่บอกแล้วว่าอย่าเอาตัวเราผิวหนังเราไปจับนะครับเดี๋ยวมันจะเกิดปฏิกิริยานี่ก็คือโผล่ที่บริเวณจุดหัวช่องทะลุที่นักไดเวอร์ประจำบริษัทกิ๊กไดวิ่งโอ้โหชื่อไม่เป็นมงคลกับภรรยาอย่างมากเลย
โชคดีมาก ไปแตะ กิ๊กเหรอฮะ
กิ๊กไดวิ่งทัวร์เล่าให้ฟัง
กุ๊กกิ๊กน้องกุ๊กกิ๊กน้องกุ๊กกิ๊ก
<laughs> ก็ขึ้นมาเล่นอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะซึ่งถึงแม้ว่าน้ำจะไม่ค่อยใสเท่าไหร่แต่ก็เห็นชัดแล้วช่วงบริเวณเนี้ยคุณโชคชัยที่เป็นนักไดเวอร์ประจำกิ๊กไดวิ่งทัวร์บอกว่าจริงๆมีฉลามวาฬอาศัยเป็นครอบครัวไม่ต่ำกว่า2ตัวแน่นอนนี่ก็คือหลักฐานที่ยืนยันความอุดมสมบูรณ์ของทะเลไทยครับ
อุ๊ยแต่น่ารักจริงๆ ถ้าไปแตะนี่ผิดเลยใช่ไหม
ไม่ควรถ้าคุณไปเมืองนอกนะเขาจะบอกเลยว่าถ้าคุณเห็นคุณอย่าไปใกล้ๆแล้วแตะตัวมันคุณจะถ่ายรูปว่ายน้ำอะไรข้างมันได้แต่อย่าไปแตะตัวเพราะ
อ๋อ อือฮึ
ผิวเราจะทำปฏิกิริยากับผิวมันครับ
ค่ะแล้วแก๊งยิงปลานี่นะมันเป็นยังไงอะคะ
คือยิงปลาเนี่ยเขาก็จะตะเวนเอาเรือออกตามทะเลมีอยู่2 อย่างคนที่ทำลายทรัพยากรทางทะเลถ้าหนักๆเลยคือระเบิดปลา
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะว่ายน้ำลงไปดูกองปะการังก่อนถ้ามีปลาเขาก็จะเอาระเบิดลงไปแล้วก็บึ้มส่วนใหญ่ถ้าเกิดบึ้มใต้น้ำปะการังปลาก็จะตายหมดแต่ถ้าบึ้ม
บึ้มเพื่อเอาปลาเหรอ
เอาปลาขึ้นมาก็จะท้องแตกตาเหลือกเอาไปขาย
ว้าย
จริงๆ
เอาไปกินหรือเอาไปเลี้ยง
เอาไปขายปลามันตายไงลอยขึ้นมาเลยก็เอาไปขายพวกนี้ก็จะท้องแตกตาเหลือกอีกพวกหนึ่งก็คือดำน้ำลงไปยิงปลาพวกนี้จะคัดไซส์เลย
อ๋ออ๋ออ๋อ เออเออเออ
ไปตามกองหินปะการังหูเห็นปลาเก๋าลูกหมูตัวหนึ่ง10 โล20 โล เอาปืนฉมวกยิง
อ๋อที่เห็นแขวนอยู่หน้าร้านข้าวต้มอะนะ
แล้วอันนั้นจับได้คุณถ้าปืนยิงมันจะมีแผลอยู่
ไม่ ที่ตัวมันใหญ่มากอะ
ไอ้นั่นจับไอ้นั่นเขาเรียกลูกหมูถังแก๊สบางตัว 80 โล50โลอย่างเงี้ยนะฮะปลาหมอทะเลปลาเก๋าลูกหมูอย่างเงี้ยครั้งนี้เขาก็ไปเจออีกบริเวณที่เกาะ5แถวแถวกระบี่ลันตานะครับ
เออที่ใหญ่มากๆเลยอะ
นักท่องเที่ยวเนี่ยเห็น สงสัยว่าเอ๊ะชุดนี้มันจะต้องดำน้ำยิงปลาอยู่แน่ๆเลยทำไมมันพฤติกรรมว่ายลงว่ายขึ้นถือปืนฉมวกอยู่ก็เลยแจ้งหน่วยพิทักษ์อุทยานตรงบริเวณนั้นนะครับหน่วยพิทักษ์อุทยานก็ไปเดินทางแล้วก็เข้าจับกุมเลยปรากฏว่าจับกุมได้1คนชื่อวริศนันโปรนานนท์นะครับ
ค่ะ นั่นไงนั่นไงเห็นเลยคุณ เห็นเลย
อายุ45ปีอีก4คนเนี่ยอยู่บนเรือ
อุ๊ยตาย
เอาเรือยอชต์เรือยางหนีไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับเพราะฉะนั้นจับไม่ได้นั่น
นั่นไงยิงแล้วจับเลยเออยิงแล้วจับแบบอย่างนี้เลย
ถูกต้องนะฮะ
มันคุ้มมากเหรอ
มันได้ราคาไงปลามันสด อย่างปลาเก๋า10โลเนี่ย
อ๋อ
ที่เขาจับได้มีปลาเก๋า10กิโลเนี่ยเอาคุณตีว่าโลหนึ่งสัก
300 500เลยเหรอ
500ก็ 5,000 แล้วนะตัวเดียวแต่มันเป็นการทำลายระบบนิเวศอย่างชัดเจนคือมันเป็นเขตสงวนเขตอนุรักษ์
เออ อนุรักษ์ อืม
เขตอุทยานคุณมาจับได้ยังไง
อืม
นักท่องเที่ยวที่ไปว่ายน้ำเล่นน้ำที่เกาะพีพีเกาะอะไรอ่ะบางคนไม่รู้นะครับไปตกปลาก็โดนจับนะครับเพราะมันคือเขตอุทยานนะฮะ
อ๋อ เขาให้ดูเฉยๆไม่ได้ไปจับไม่ได้ไปยิง
ครับซึ่งอีก4คนเนี่ยขึ้นเรือเร็วหนีไปเขาก็สืบทราบได้ว่าหลบหนีไปทางจังหวัดภูเก็ตตอนนี้ประสานเจ้าท่าของภูเก็ตติดตามตรวจสอบเอาตัวมาดำเนินคดีครับ
โอ้ภาพสวยมากภาพสวยมากนะคะดิฉันก็มีจะส่งประกวดเหมือนกันนะคะไปกันที่หาดใหญ่เลยนี่ถ้ารู้นะถ้าประชาสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ฉันตีตั๋วไปดูแล้ว
นะฮะ
บอลลูนค่ะ
ฮะ
บอลลูนนานาชาติมากันเลยชื่อว่าเทศกาลสีสันบอลลูนนานาชาติ at หาดใหญ่ 2017 สวยไหมนะคะเนี่ยค่ะจัดที่เป็นเมื่อวานที่จัดเป็นวันสุดท้ายที่สนามกีฬากลางจิรนครเทศบาลหาดใหญ่ปรากฏว่าก็นักท่องเที่ยวมากันหมดอ่ะคนไทยที่เขาอยู่ชมรมพวกนี้ก็มีนะ
ครับ ฮะ
เป็นกีฬาที่ท้าทายอ่ะเติมฝันของมนุษย์อยู่เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็พวกที่เขาเป็นแฟนคลับจากทั่วโลกก็มาดูค่ะ มีรูปร่างหน้าตาแปลกๆสวยงามแล้วก็ต้องโชว์ในการที่ขึ้นไปบอลลูนด้วยค่ะ
ครับ
ไฮไลท์ของงานอยู่ในช่วงค่ำเป็นการแสดงบอลลูนหลากหลายสีสันและหลากหลายรูปแบบทั้งที่เป็นบอลลูนเรืองแสงบอลลูนแฟนตาซีมา15ลูก13ประเทศมาจากไหนบ้างเยอรมัน ออสเตรียตุรกีเบลเยียมเกาหลีแล้วก็ไทยแล้วก็มีการแสดงปั๊มปั๊มโชว์ด้วยค่ะ
ฮะ ซึ่งจริงๆนะวันนี้ยังมีเรื่องที่น่าตื่นเต้นในแวดวงการแพทย์ของเราอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่โรงพยาบาลรามาธิบดีเช้านี้เนี่ยจะมีการแถลงข่าว
ค่ะ
เกี่ยวกับผลความสำเร็จเอาหุ่นยนต์นะ
ค่ะ
มาช่วยในการผ่าตัดสมองได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในประเทศไทยและในเอเชียด้วยซ้ำ
อือฮึ
ซึ่งตอนนี้เขาจะแถลงข่าวเดี๋ยวทาง นิวทีวี จะเกาะติดเรื่องนี้แล้วพรุ่งนี้เราจะนำมารายงานครับถือว่าเป็นความก้าวหน้าทางวิทยาการการแพทย์มากนะฮะ
ค่ะแล้วก็ไม่ว่าวิทยาการมันจะก้าวหน้าไปขนาดไหนนะคะเราจะขึ้นบอลลูนลอยไปลอยมา
<laughs>
เราจะใช้หุ่นยนต์ผ่าตัดสมองผ่าตัด
ฮะ หัวใจอะไรก็ว่ากันไป
ไอ้นั่นอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ถ้าเล่นการพนันนะคะยังต้องเล่นในสวนยางอยู่ค่ะ
แล้วก็ยังต้องวิ่งหนีอยู่เหมือนเดิม
ยังต้องวิ่งหนีอยู่เหมือนเดิม
<laughs> วิ่งไปหลบในโอ่งบ้างวิ่งไปหลบในคลองบ้างอะไรอย่างนี้
ไปดูภาพนี้เลยค่ะ
ฮะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
โอ้โหนี่
เนี่ยค่ะนักข่าวเรา
โอ้
นอกจากว่าจะต้องแบกกล้องวิ่งลงทุ่งนานะคะหรือว่าดำน้ำลงไปจับภาพคนแทงปลา ในทะเลแล้วนักข่าวเราก็ยังต้องวิ่งไล่จับไอ้พวกเล่นการพนันในสวนยางมันไม่มียางให้ตัดแล้วนะคุณ
ไม่แล้วมันโล่งๆอ่ะวิ่งไปก็เห็นว่าวิ่งไปไหน
เออ มันไม่ใช่สวนยางแล้วมันไม่เห็นยางเลยอะค่ะ
นะครับ อันนี้ที่โซ่พิสัยนะโซ่พิสัยบึงกาฬนะครับก็น่าจะเป็นสวนยางแหละเพราะบึงกาฬทำสวนยางเยอะคุณอัญชลีพร
บึงกาฬ ค่ะ
นะเขาก็บอกว่า มีการร้องเรียนจากชาวบ้านว่ามีคนลักลอบเล่นการพนันไฮโลกันพอไปถึงโอ้โห30 กว่าคนครับเล่นกันแบบโจ๋งครึ่มเลยพอเห็นตำรวจไปก็วิ่งกันอุตลุดจับได้24 คนนะครับก็ของกลางชุดไฮโลนี่แหละก็สอบทำตัวสอบสวนควบคุมตัวต่อไป
ค่ะอันนี้ไม่จะว่ามากรีดยางก็ไม่ใช่นะดูสภาพแล้วมาเล่นกันนะ
ครับ
นกกระทุงขนาดใหญ่ มาดูหน่อยสิมันเกิดอะไรขึ้นมีการจับนกมัดอุ้ยตายกล้าอุ้มด้วย
อ๋อนี่ไง นกกระทุงคือถูกจับแล้วก็เอาไปมัดแขวนเขาเรียกอะไรเอาหัวห้อยลงมาอยู่บนต้นไม้
มันทำอะไรผิดอ่ะ
มันไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกไอ้คนแขวนน่ะทำผิด
นั่นน่ะสิถึงไปทำมันอย่างนี้มันทำอะไรผิด
คือคุณมณีรัตน์แก้วสาแสงอายุ47 ปีอยู่ที่บ้านสวนอำเภอเมืองชลบุรีนะครับไปแจ้งตำรวจบอกเจอนกกระทุงตัวผู้ขนาดใหญ่ถูกมัดหัวห้อยลงมาก็เลยช่วยลงมาและดูแลที่บ้านติดต่อเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้มาช่วยเหลือนะครับลองฟังเสียงคุณมณีรัตน์ดู
อ่ะ ผู้ตาย
พอมันห้อยอยู่บนต้นไม้ก็ขึ้นไปช่วยลงมา
อ๋อมันติดอยู่บนต้นไม้อะเหรอแล้ว
มันห้อยหัวลงบนต้นไม้คุณก็ห้อยนานแล้วล่ะ5 โมงเย็นแล้วจะ 6 โมงแล้ว
ห้อยจนเท้าบวมอ่ะ อันนี้มันมัดข้างนี้อยู่แล้วใช่ไหม
มันมัดอยู่อย่างเงี้ย
แล้วเชือกมันมาอย่างนี้เลยเหรอเจ๊
มาอย่างเงี้ยเนี่ยมันลอยมันคาดเห็นไหม
อ๋อ
เชือกสองเส้นแล้วมันอยู่บนต้นไม้เส้นไง
อ๋อมันติดมันพันอยู่อะเหรอ แล้วนี่เจ๊โทรตามตำรวจมาคือให้มาเอาไป ปล่อยหรือยังไง
ไม่รู้จะเอาไปยังไงอะ
มันเป็นสัตว์คุ้มครองอะเนี่ยเจ๊
ต้องเอาไปอะไร
เออมันเลี้ยงไม่ได้อ่ะ
โทรมาให้เอาไปเลย
โทรมาให้เอาไปแต่ไม่ใช่ว่าเราจะเลี้ยง
เราไม่มีสิทธิ์เลี้ยงอยู่แล้ว
ตำรวจเขาคาดว่าคนที่เลี้ยงคงเลี้ยงนานแล้วพอมันโตก็เอ๊ะมันเป็นสัตว์คุ้มครองก็เลยจับมันมัดแล้วก็ไปห้อยเอาไว้กลัวความผิด
ค่ะ
แต่มันไม่ไหวเลย
แต่พี่คุณเรียกคุณยายได้ไหมอายุเท่าไหร่นะ
พี่ดีกว่า
พี่นะคะแต่พี่นี่แกก็เป็นนักสู้นะคะ
ฮะ
นกปากมันจะยาวขนาดไหนแกจับเข้าสะเอวเลยเลี้ยงอย่างกับลูกอะค่ะ <laughs> แกไม่กลัวแล้วนี่เห็นแล้วกลัวแทน
ฮะนะครับ
มีคนถามว่าเสียงเหน่อๆเป็นคนชลเหรอ
คนชล
ชนเหน่อค่ะห่างจากกรุงเทพ100 กว่าโลนี่เหน่อหมดอะค่ะ
ชลบุรีระยองตราดนี่เหนอหมดนะ
ไปหมดเลย
ชลบุรีระยองจันทร์ตราดนี่สมัยเด็กๆผมเรียนระยองนี่เหนอกว่านี่อีก
ก็สุพรรณก็ห่างจากกรุงเทพนิดเดียวก็ไม่รอดเหมือนกัน
อะไรนะ ระยองฮิสั้นจันฮิยาวด้วยเหนอแล้วยังฮิด้วยนะฮะ
นะคะ ช่วงหลังอ่างทองก็เหน่อค่ะ
ทำไม
รถสุพรรณผ่าน
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยวอุ้ยถ้าอย่างนั้นเวลาคุณขับรถไปใต้คุณก็ถงแดงมาเรื่อย ได้ไงได้ไงอย่างนี้เลยเหรอ
<laughs> โอเคพักก่อนค่ะ
ฮะ